ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับการเจริญพระกรรมฐาน ใกล้คือจะมาถึงเวลานี้เป็นเวลาก่อนการเจริญพระกรรมฐาน ก็จะขอนำมาบุพกรรมของเปรต คือท่านที่ตายแล้วไปเป็นเปรตโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านที่จะตายเป็นเปรตก็ต้องไปตกนรกก่อน เรื่องนี้ก็มีมาในพระไตรปิฎกตามที่กล่าวมาแล้ว สำหรับเรื่องราวของเปรตนี้ก็จะขอกล่าวแต่เพียงย่นย่อ พอเป็นนิทัศนะเท่านั้น ถ้าจะนำมากล่าวกันจริงๆก็จะเป็นหนังสือเล่มใหญ่มาก ก็จะขอเอาแต่เพียงว่าเป็นตัวอย่างคือคนเราถ้าทำความไม่ดีตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรก พ้นจากสัตว์นรกก็มาเป็นเปรต พ้นจากเปรตก็เป็นอสุรกาย พ้นจากอสุรกายก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าว่าเศษกรรมนั้นยังไม่หมดมาเกิดเป็นคนก็มีทุกขเวทนามากมีความยากจนมีความทุกข์ สำหรับเรื่องที่จะกล่าวตอนนี้ไปเป็นเป็นเรื่องของเปรตบรรพชิต หมายความว่าเปรตคือนักบวชที่ตายแล้วต้องไปเป็นเปรต ท่านกล่าวไว้ตามพระบาลีว่าเมื่อท่านพระมหาโมคคัลลานะ ได้เห็นเปรตซึ่งมีรูปร่างเป็น นางเป็นพระบ้างเป็นนางภิกษุณีบ้าง เป็นสิกขมานาสำหรับสิกขมานานี่ ได้แก่สมณเณรีคือเณรผู้หญิง ที่บวชแล้วมีอายุตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปต้องรักษาศีลสิกหกสิกขาบทเคร่งครัด บกพร่องไม่ได้ถ้าบกพร่องต้องถือว่าพ้นจากความเป็นสามเณรจึงเรียกว่าสิกขมานา และมีรูปร่างเป็นสามเณรบ้าง มีรูปร่างเป็นสามเณรีบ้างรวมความว่าเปรตพระเปรตภิกษุณี เปรตสมณเณรเปรตสมณเณรี ได้กล่าวว่าเปรตทั้งหลายเหล่านี้ล่องลอยอยู่ในเวหา มีทั้งบาตรมีทั้งจีวรมีทั้งประคตเอว ของของเปรตทั้งหลายเหล่านั้น ที่สะพายอยู่ติดตัวอยู่ ลุกเป็นเปลวไฟลุกโชติช่วงแผดเผาร่างกายของตนตลอดเวลา ก็แล้วเปรตทั้งหลายเหล่านั้น ได้ตั้งได้แต่เสียงส่งเสียงร้องครวญครางอยู่บนอากาศ เป็นที่น่าแปลกประหลาดเป็นที่สุด ท่านกล่าวว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กล่าวโทษถึงเปรตทั้งหลายเหล่านั้น ท่านกล่าวว่าในชาติก่อนคือในสมัยที่เปรตทั้งหลายนี้เป็นคน บรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นได้เกิดเป็นมนุษย์ แล้วกัน เป็นคนก็เกิดเป็นมนุษย์ไม่ใช่ท่านพูดซ้ำกัน คือในสมัยที่เขาเป็นมนุษย์มีโอกาสประเสริฐที่สุด โดยที่มีโอกาสได้เข้าอุปสมบทบรรพชาเป็นพระภิกษุภิกษุณี นางสิกขมานาสมณเณรสมณเณรี ในพระพุทธศาสนา แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระพุทธกัสสป แต่ว่าความประพฤติของบรรดาภิกษุภิกษุณีสิกขมานาสมณเณรสมณเณรีทั้งหลายเหล่านั้น ไม่เคารพในพระธรรมวินัย ท่านบอกว่าประพฤติผิดธรรมผิดวินัย มีอาจาระอันชั่วช้าคำว่าอาจาระนี่หมายความประพฤติ มีความประพฤติชั่วช้ามากไม่นำพาในอันที่จะปฏิบัติตามพระพุทธฎีกาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อถึงการกิริยาแล้วก็ได้เกิดเป็นสัตว์นรก ในแดนนรกอยู่สิ้นกาลช้านาน ครั้นหมดกรรมจากแดนนรกแล้วเศษกรรมชั่วยังมี จึงต้องมาเกิดเป็นเปรตในวิสัยภูมินี้ ท่านบอกว่าน่าทุเรศมากคือทรงเพศเป็นภิกษุภิกษุณีนางสิกขวนาสมณเณรสมณเณรีก็ถูกไฟไหม้เผาลอยไปในอากาศ มีความเร่าร้อนส่งเสียงโอดอวน ได้กล่าวว่าก่อนที่จะมาเป็นเปรตนี้ ก็เป็นต้องตกนรกมาก่อน ในอ่านของท่านต่อไปนี่อ่านนะ บรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้น ที่ได้เล่ามาทั้งหมดนี้ท่านกล่าวว่าถ้าหากว่าผู้มีปัญญาทั้งปวง ได้พิจารณาให้ดีก็จะเห็นได้ว่าเป็นเปรตเศษบาปทั้งสิ้น คือเป็นเปรตประเภทที่ได้ประกอบกรรมที่เป็นอกุศลทำความชั่วเมื่อครั้นสมัยที่เป็นมนุษย์ แล้วก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรก เสวยทุกขเวทนาสาหัสอยู่ในนรกแล้ว เมื่อเศษกรรมยังไม่หมดก็กลับมาเป็นเปรต เป็นนั้นว่าคำว่าเปรตทั้งหลายในที่นี้ไม่เป็นเรื่องเลย ขอบรรดาท่านทั้งหลายที่นำเรื่องนี้มากล่าวก็กล่าวตามบาลี ไม่ได้มีเจตนาเป็นอย่างอื่น อันนี้ก็เป็นการเตือนใจบรรดาภิกษุสมณเณรทั้งหลาย แล้วก็บรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท เวลาที่จะบำเพ็ญกุศล ก็ขอให้ทุกคน ตั้งใจดูจริยาของภิกษุสมณเณรเป็นสำคัญ ถ้าภิกษุสมณเณรท่านใดมีความเคารพในพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอย่างดี อย่างนี้เราก็บำเพ็ญกุศลร่วมด้วยได้ ถ้าบังเอิญท่านทั้งหลายเหล่านั้นไม่มีความเคารพในพระธรรมวินัย ธรรมะส่วนใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้ ธรรมะส่วนนั้นภิกษุสมณเณรทั้งหลาย ไม่ยอมเคารพ ประพฤติผิดพระธรรมวินัยด้วยประการทั้งปวง ตัวอย่างเช่นปฏิบัติหนักมาในความโลภ อยากจะรับร่ำรวยในทรัพย์สินต่างๆโดยไม่ชอบธรรม เป็นการสะสมทรัพย์สินอย่างหนึ่งแสวงหาทรัพย์สินเพื่ออาชีพอย่างหนึ่งในสมัยที่อุปสมบทบรรพชาอยู่ในพระพุทธศาสนา หรืออีกประการหนึ่ง มีจิตใจมั่วสุมในกามารมณ์ยังไม่ละความรักในเพศ หรือว่าเป็นผู้มักโกรธพยาบาทจองล้างจองผลาญในบุคคลที่ตนไม่ชอบใจ และมีความหลง หลงไหลอยู่ในชีวิตของตนมีเมาในชีวิตไม่มีความรู้สึกว่าอัตภาพร่างกายเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ ร่างกายเป็นทุกขังที่เต็มไปด้วยกำลังของความทุกข์ ร่างตายร่างกายเป็นอนัตตาที่เต็มไปด้วยกำลัง ที่จะต้องสลายตัวไปในที่สุด มัวเมามัวเมาในชีวิตมัวเมาในทรัพย์สินมัวมัวเมาในลาภสักการะ แล้วก็มัวเมาในความเป็นใหญ่ติดอยู่ในโลกธรรมทั้งแปดประการ คือติดอยู่ในลาภอยากรวย ติดอยู่ในยศถาบรรดาศักดิ์อยากจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ แล้วก็ติดอยู่ในความสุขในกามารมณ์ติดอยู่ในสรรเสริญ ทั้งนี้ถือว่าท่านผู้นั้นไม่เคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำสั่งสอนให้บรรดาภิกษุสมณเณรในพระพุทธศาสนา ปฏิบัติอยู่ในกฎสามรายการคืออธิศีลสิกขามีสิกขายิ่ง มีศีลบริสุทธิ์ อธิจิตสิกขาทำฌานสมาบัติให้เกิด อธิปัญญาสิกขา ทำใจให้มีความเข้าใจจริงในขอบเขตของพุทธศาสนาคือรู้เท่าทันสภาวะความเป็นจริง ว่าโลกทั้งหมดจะเป็นคนก็ดีสัตว์ก็ดีวัตถุก็ดีเป็นของไม่เที่ยง ในโลกเต็มไปด้วยความทุกข์โลกมีการสลายตัวไปในที่สุด ถ้าจิตเรายังมั่วสุมอยู่ในโลกเพียงใดก็ชื่อว่าเรายังพอใจในความทุกข์ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ พระพุทธเจ้าสอนให้ละถ้าบังเอิญท่านหลายเหล่าใดหรือท่านใด ยังมีความพอใจอยู่ในความรักระหว่างเพศมีความโลภมีความโกรธมีความหลง ไม่ทำกำลังใจของตนให้พ้นจากความโลภความโกรธความหลงท่านนั้นหลายเหล่านั้น ชื่อว่าเป็นผู้ตกอยู่ในขอบเขตของอบายภูมิ ไม่ใช่พุทธสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเมื่อท่านนั้นหลายเหล่านั้นปฏิบัติผิดถ้าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทไปสนับสนุนบรรดาภิกษุสามเณรทั้งหลายเหล่านั้นเข้า ก็เป็นอันว่าท่านเดินทางผิดร่วมกันไปเวลาตายก็ลงนรกเช่นเดียวกัน เกิดมาเป็นเปรตก็เป็นเปรตด้วยกัน อย่างพระกบิลเป็นต้นที่พาแม่และก็น้องสาวลงอเวจีมหานรก เมื่อตัวลงแล้วก็ลงทั้งนี้เพราะอะไรเพราะความรักใคร่ซึ่งกันและกันปฏิบัติร่วมกันเมื่อผิดก็ผิดร่วมกันตายแล้วก็ลงนรกเหมือนกัน ถ้าหากว่าเรามีความเคารพในสาวกขององค์สมเด็จพระทรงธรรมที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตามพระธรรมวินัยเมื่อท่านดีแล้วก็ดีด้วย เมื่อท่านไปสวรรค์เราก็ไปสวรรค์ด้วยท่านไป เกิดเป็นพรหมเราก็เป็นพรหมด้วย แล้วก็ถามว่าท่านเกิดในนิพพานเราก็นิพพานด้วยเกิดแล้วไม่เกิดไม่ทราบเดี๋ยวไปนิพพานก็แล้วกัน นี่ขอเตือนใจบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านและบรรดาภิกษุสามเณรไว้ ว่าอย่าประมาทในชีวิตอย่าหลงผิดว่าการบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาแล้วจะมีแต่ความดี ถ้าความชั่วเข้ามาถึงตัวก็ดูอย่างพระมหากบิลหรือว่าเทวทัตเป็นต้น สำหรับเรื่องนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ต่อไปยังมีอยู่อีก ก็มีอีกเปรตหนึ่งจะเอาเปรตอะไรดีเรื่องราวของท่านยาวเหลือเกิน คือก็ไม่อยากจะเอาเรื่องเปรตมาพูดในมากนักแต่ความจริงก็จะมาพูดกันสักพอสมควร เอาเปรตปรทัตตูปชีวีเปรต ดีไหมนี่ไม่ได้เตรียมตัวมาเลยในวันนี้นะปรทัตตูปชีวีเปรตนี่ขอเล่าในความย่อ ก็เป็นนั้นว่าขอเล่าเรื่องของเปรต ซึ่งเป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสาร เพราะเปรตของเพิ่งซึ่งเป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสารความจริงจะถือว่าญาติจริงๆมันก็ไม่ใช่ญาติ เดี๋ยวท่านจะหาว่ามโมมีโปเปตานังหาว่าทำเป็นญาติแต่ความจริงไม่ใช่แต่แท้ เนื้อความมีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่า อะไรกันแน่นะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี้เอง คือสมเด็จพระสมณโคดม ทรงอุบัติขึ้นในโลก เวลานั้นพระเจ้าพิมพิสารบรมกษัตริย์ พระบาทเท้าเธอมีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้ถวายพระเวฬุวันแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อถวายพระเวฬุวันแล้ว ก็ปรากฏว่าไม่ได้อุทิศส่วนกุศล ในเวลากลางคืน ในในเวลากลางคืนปรากฏว่ามีเสียงประหลาดร้องไปทั้งปราสาท ทำจิตใจของพระเจ้าพิมพิสารให้หวั่นหวาดในเรื่องนี้ สมเด็จนั้นพระตอนเช้าพระเจ้าพิมพิสารได้ไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจินสีอย่างพระเวฬุวัน ในกาลครั้งนั้นองค์สมเด็จพระทรงธรรมจึงได้ทรงพยากรณ์ ว่ามหาราชาขอถวายพระพรพระมหาบพิตรพระราชสมภาร เสียงที่ได้ยินฟังได้ฟังนั้น ไม่ใช่เสียงอะไร เป็นเสียงของเปรตซึ่งเป็นผู้ ที่ซึ่งเป็นผู้ได้เคยมีสัมพันธ์กับพระองค์มาจะกล่าวว่าเป็นญาติก็ไม่ถูก เพราะว่าในสมัยนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปุตสะสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงอุบัติขึ้นในโลก ระหว่างนั้นก็มีพระราชบิดาเป็นพระราชา ได้ อาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถวายภัตตาหาร โดยขอพรว่า ในเมื่อข้าพระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่ขอองค์สมเด็จพระบรมครูจงอย่าไปสู่ประตูบ้านอื่น ขอให้โปรดข้าพระพุทธเจ้าก่อนจนกว่าจะตาย สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็ทรงรับ แต่ได้ว่าการบำเพ็ญกุศลพระราชาก็ไม่ไม่ได้เหมาไว้แต่พระองค์เดียว ใครจะมาถวายทานร่วมด้วยพระองค์ก็ไม่ทรงห้าม แต่ต่อมาเกิดสงครามเกิดขึ้นได้ส่งพระราชโอรสสามองค์เป็นแม่ทัพไปปราบข้าศึก ในขณะนั้นปรากฏว่าข้าศึกพ่ายแพ้ไปด้วยอำนาจพระบารมี เมื่อเสร็จจากศึกแล้วพระราชโอรสกลับมาพระราชบิดาดีใจ จึงได้ให้พรว่าถ้าเจ้าต้องการอะไรพ่อจะให้ทั้งสิ้น นั้นลูกชายทั้งสามพระองค์จึงได้กราบทูลว่าถ้าอย่างนั้นข้าข้าพระพุทธเจ้าขอรับพร คือว่าพรอื่นนั้นไม่ต้องการทรัพย์สินมีมากแล้ว แต่อยากจะเป็นเจ้าภาพถวายทานแด่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว เอาสักคนละสามเดือน แล้วเอาเลิกคนละหนึ่งปีพ่อไม่ยอม บอกให้เอามานะไม่ได้ลูกพ่อแก่แล้วดีไม่ดีพ่อจะตายเมื่อไรก็ไม่รู้นี่ท่านไม่ประมาทในชีวิตของท่าน เมื่อต่อรองกันไปต่อรองกันมาก็เป็นว่าอนุญาตให้คนละเดือน ให้ลูกชายทั้งสามคนเป็นเจ้าภาพในพระพุทธเจ้าได้เอาคนละหนึ่งเดือนเป็นสามเดือนด้วยกัน เมื่อเป็นที่ตกลงแล้วพระราชโอรสทั้งสามก็เรียกนายเสมียน คือว่าขุนคลัง เข้ามาหาแล้วก็บอกว่ารับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราทั้งสามคนจะบวชในสำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเจ้าจงจัดเอาเงินในท้องพระคลังของเราทั้งสามคนถวายภัตตาหารแก่บรรดาภิกษุสมณเณรภิกษุณีสมณเณรีสิกขมานา ตลอดเวลาสามเดือนเรื่องนี้ทั้งหมดมอบเป็นภาระของเจ้าเราไม่จะไม่ยุ่งด้วย แต่ว่าขออาหารทั้งหมดสมบูรณ์บริบูรณ์แก่บรรดาพระและเณรทั้งหมดภิกษุภิกษุณีทั้งหมด เมื่อนายเมื่อขุนคลังได้รับฟังแล้วก็จัดการตามนั้น งานมันมากเลี้ยงพระนับเป็นแสนองค์ นี่ในสมัยพระพุทธเจ้าทรงนามว่าพระปุตสะ ถอยหลังก็ไปอีกเท่าไรไม่ทราบ ตอนนี้หลังจากนั้นก็ไปเชิญนักขุนคลังเห็นว่างานหนักก็ไปเชิญเอาญาติมา ให้เป็นค่าจ้างมีภาระในการเลี้ยงดูพระภิกษุสมณเณรในพระพุทธศาสนา ภายในไม่ช้า บรรดาคนทั้งหลายเหล่านั้นมาตอนแรกมาปฏิบัติก็ดี ตอนหลังเมื่อเชื่องเข้าก็ชักจะไม่ดี เป็นอันว่ากีดกันทรัพย์สินคืออาหารทั้งหลายที่เขาถวายสงฆ์ ให้ลูกให้หลานกินบ้างตัวเองกินบ้าง บางครั้งบรรดาพระสงฆ์ฉันอิ่มเรียบร้อยแล้วอาหารเหลือมาก ก็บอกว่าของทั้งหลายเหล่านี้เป็นเศษเล็กเศษน้อยขอให้ลูกให้หลานแต่ความจริงของมากยกเอาไปบ้านหมด องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงตรัสว่าคนทั้งหลายเหล่านี้เมื่อตายไปแล้ว ก็พากันไปเกิดในอเวจีมหานรก สำหรับพระราชโอรสของพระราชาก็ไปเกิดเป็นเทวดาพระพรหม สำหรับพ่อขุนคลังคนซื่อก็ไปเกิดเป็นเทวดา หลังจากนั้นเมื่อพุทธบาทการนี้คือพระองค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงตรัสอุบัติขึ้น เธอก็ไปมาเกิดเป็นพระเจ้าพิมพิสารบรมกษัตริย์โดยขุนคลัง เมื่อบรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้น แม้สมัยพระพุทธะนี่นานมาก บรรดาเปรตทั้งหลายเราเอาเป็นตกนรกแล้วก็มาเกิดเป็นเปรตที่เรียกว่าปรทัตตูปชีวีเปรต ต้องอดข้าวอดน้ำมานานแสนนาน ต่อมาถอยหลังจากกัปนี้ไปเก้าสิบสองกัป มีองค์สมเด็จพระพิชิตมารสมนามว่าพระปทุมุตตระอุบัติขึ้น เกิดขึ้นในโลกเปรตทั้งหลายเหล่านั้นอดข้าวอดน้ำมานานจึงก็กราบทูลองค์สมเด็จพระพิชิตมาร ว่าข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายอดข้าวอดน้ำมานานมากเมื่อไรข้าพระพุทธเจ้าจะมีโอกาส ได้กินข้าวกินน้ำกับเขาบ้าง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปทุมุตตระก็ทรงตรัสว่า นับตั้งแต่นี้ไปเก้าสิบเอ็ดกัป จะมีพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งทรงอุบัติขึ้นในโลกมีนามว่าพระสมณะโคดม และจะมีญาติของเจ้าคือพวกเดิมของเจ้ามีนามว่าพระเจ้าพิมพิสารเป็นพระเจ้าแผ่นดินมคธ เมื่อบำเพ็ญกุศลกับองค์สมเด็จพระบรมสุคตพระพุทธเจ้าองค์นั้นแล้วได้ก็โมทนาส่วนกุศลให้ เธอจะมีความสุขพ้นจากความเป็นเปรต บรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นคอยเวลามาถึงเก้าสิบเอ็ดกัปรวมเป็นกัปที่เก้าสิบสองในคือกัปที่ถามพระพุทธเจ้าองค์นั้น หลังจากนั้นแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จึงทรงตรัสว่าเสียงที่พระองค์ได้ทรงฟังเมื่อคืน ก็เป็นเสียงที่บรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นมาร้องให้ทราบเพราะว่าเมื่อวานนี้พระมหาบพิตร ได้ถวายทานแด่พระภิกษุสงฆ์บรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นมาคอยอยู่นานไม่มีโอกาสจึงได้ส่งสุยเสียงร้องตักเตือน พระเจ้าพิมพิสารจึงกราบทูลองค์สมเด็จพระพิชิตมารว่าทำยังไงเปรตทั้งหลายเหล่านั้นจึงจะมีความสุข พระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่ามหาราชะขอถวายพระพรพระมหาบพิตรพระราชสมภาร ถ้าพระองค์จะมีพระมหากรุณาธิคุณสงเคราะห์กับบรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้น ขอพระองค์จงพระราชทาน ทรัพย์ถวายภัตตาหารเลี้ยงดูบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายและอุทิศส่วนกุศลให้เธอจะมีความสุข พระเจ้าพิมพิสารจึงได้อาราธนาองค์สมเด็จพระพิชิตมารพร้อมด้วยพระสงฆ์ห้าร้อยรูป ไปฉันในพระราชนิเวศ เมื่อเวลาที่องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์โมทนาแล้ว พระเจ้าพิมพิสารยังได้อุทิศส่วนกุศล ว่าอิทังโนยาตีนังโหตุ ซึ่งแปลเป็นใจความว่าขอผลบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติของข้าพเจ้า เมื่อท่านเอาอุทิศส่วนกุศลเพียงเท่านี้บรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นได้รับโมทนา ก็กลับอัตภาพจากความเป็นเปรตหมดจากความหิวมีร่างกายอิ่มมีความสวยสดงดงามมากขึ้น แล้วหลังจากนั้น ปรากฏว่าเปรตทั้งหลายเหล่านั้นมีความสุขมีอาหารที่เป็นเครื่องบริโภค แต่ยังขาดอีกอย่างหนึ่งคือเครื่องประดับคือผ้านุ่งผ้าห่มไม่มี เพราะมีหน้าที่แต่สร้างบาปไม่เคยทำบุญ ก็มีความเดือดร้อนตอนกลางคืน เมื่อพระเจ้าพิมพิสารเข้าพระแท่นบรรทม จึงได้เข้าไปแสดงตนให้ปรากฏ ยืนให้เห็น ได้เห็นเวลายืนคนจะหันหลังให้ ถ้าหันหน้าให้พระเจ้าพิมพิสารคงทนไม่ไหววิ่งหนีแน่ เพราะเทวดาแก้ผ้า ในก็สงสัยเอ๊ะเมื่อคืนนี้เปรตส่งเสียงร้องวันนี้ไม่ร้อง เป็นเทวดามีหน้าตาสวยสดงดงามแต่หาเสื้อผ้าไม่ได้ ตอนเช้าจึงได้ไปถามองค์สมเด็จพระจอมไตร พระองค์ก็ทรงตรัสว่าเปรตทั้งหลายเหล่านั้นเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นไม่เคยถวายผ้าผ่อนท่อนสบายไว้ในพระพุทธศาสนา เมื่อพระองค์จะทรงสงเคราะห์ก็ต้องถวายผ้าไตรจีวรแก่บรรดาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา พระเจ้าพิมพิสารก็นิมนต์พระทั้งหมดมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน แล้วก็ อุทิศส่วนกุศลถวายผ้าภัตตาหารแล้วก็ถวายผ้าไตรจีวรกับพระ อุทิศส่วนกุศลให้เป็นว่าเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นก็มีเครื่องทิพย์บริโภคสมบูรณ์ไม่มารบกวนต่อไป นี่แหละบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เอาข้อนี้มาแนะนำบรรดาท่านทั้งหลายก็เพื่อจะทราบว่าขึ้นชื่อว่าของสงฆ์ หรือว่าของส่วนรวมนี่ถ้าจะทำอะไรก็ให้เป็นไปด้วยจิตบริสุทธิ์ อย่ากันหน้าอย่ากันหลัง อย่างบรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นเวลาพระฉันอิ่มแล้วก็บอกนี่จะเอาไปให้ลูกนี่จะเอาไปให้หลาน ในที่สุดก็ขนของที่เหลือนั้นเอาไปกินแต่ผู้เดียวมันควรจะแจกเป็นแบ่งทานกันไป ในการบางครั้งที่เห็นของอะไรดีๆพระไม่ทันจะฉัน ก็หยิบโน่นนิดหยิบนี่หน่อยกินเองบ้างให้ลูกให้หลานบ้าง การของเธอทั้งหลายต้องไปตกอเวจีมหานรก แล้วมาเป็นเปรตอดข้าวอดน้ำสิ้นกาลนานมีความลำบาก จึงนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงแนะนำว่าท่านทั้งหลายถ้าไม่ต้องการมีทุกข์อย่างนี้ ถ้าควรสร้างความดีสามรายการคือหนึ่งทานการให้ สองศีลทำใจและวาจาให้บริสุทธิ์สาม สามภาวนาได้แก่เจริญจิตให้ทรงอยู่ในด้านของความดีที่เรียกว่าสมถภาวนาวิปัสสนาภาวนา ตามที่บรรดาท่านหลายปฏิบัติอยู่อย่างนี้ ถ้าทุกท่านปฏิบัติตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระจินสีที่ทรงแนะนำทุกท่านจะพ้นจากอบายภูมิทั้งสี่ประการคือไม่เกิดเป็นสัตว์นรกไม่เกิดเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ทางที่จะไปนั่นก็คือมีสวรรค์พรหมและนิพพานในที่สุด และสำหรับเรื่องราวของเปรตตัวอย่างในวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี